หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตา หาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ย ผักกะแยง จักอยู่ไสน้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง เอาที่สบายใจ กินวนไปพี่น้อง อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด อยากกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกินพี่น้อง เอาที่สบายใจ มื้อนี้ก็แม่นข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง ข้าวปุ้นอีกแล้วพี่น้อง น้ำยาตีนไก่คือเก่าล่ะ มามามา แซ่บคือเก่า กินวนไปพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ โอ้ย สิกินเหลือ <laughs> เฮ็ดสิกินเหลือพี่น้อง ถ่ายรูปกันนะ ตีนไก่เปื่อยๆ พี่น้อง ส้มลูกส้มหนังมัน ผักเป็นสวน รับรองว่ากินหมดแล้วกันนี่ ฮะ บ่เหลือพี่น้อง เอาซ้อนทรงแหน่จักหน่อยพี่น้อง เป็นนางเอกแหน่จักหน่อย เริ่มแรกก็ได้ <laughs> ป๊าดโถ จั่งใดจั่งสิกินหมดนั่น <laughs> บ่เหลือ <laughs> มันตีนนี่แปง ลูกชิ้นก็พอลูกชิ้น เอ้า ลูกชิ้นปลาพี่น้อง แรกๆ เอาซ้อนทรงธรรมดานะ เป็นนางเอก บัดนี้สิเป็นนางร้ายเด้อบัดนี้ <laughs> มีบักถั่ว มีแตงให้เขาพี่น้อง แซ่บซุมื้อ เอามือหรอก น้ำก็อยู่ใต้บุรน้ำก็ได้ <laughs> มีไข่กับพี่น้อง มีไข่นะ ครับ ซดน้ำบ่ได้ น้ำเป็นสีนัวๆ นะบ่ <laughs> น้ำนัวเลยพี่น้อง ใส่ถาดนะ ถาดใหญ่ น้ำแล่นหนี ถาดน้อยก็บ่จุใจคือว่านะ ซดน้ำครับเอา ลองมือพี่น้องเอามือกิน มันจะแซ่บก็เอาช้อนกิน เอาที่สบายใจพี่น้อง มักหยังก็เฮ็ด มักไผมักมัน ผักก็สิมีถั่วงอกพี่น้อง ผักก็สิมีถั่วงอก มีกะหล่ำ มีบักถั่ว มีบักแตงพี่น้อง มีหมากมะระ แซ่บว่นไป เอาเนี่ยห้องดากก่อน เอาน้ำแล่นมาทางนี้ก่อน <laughs> แล่นแป๊บ แล่นแป๊บ อันแผ่นใหม่ข่อย อีน้องแป้งก็เอานี่ไปใส่หม้อ เอาของแม่ไปถิ่มขยะพันพี่น้อง แผ่นใหม่ที่มาลองก้น <laughs> ลูกก็ได้ ย้านแต่แม่ดังพี่น้อง <laughs> ลูกก็ย้านแต่แม่ดัง นี่นางเอก นางเอกโสมลุกโสมนั่ง <laughs> โสมลุกโสมนั่งสังเกตบ้างนี่พี่น้อง คนป่วย คนป่วยที่มีอายุ ที่เราจะเอาเขายืนนั่นแหละ โสมลุกโสมนั่งจะเป็นอย่างนั้นนะ คนป่วยที่นอนติดเตียง เวลาเราจะเอาเขาลุก ลุกยืนลุกนั่ง นั่นแหละคือโสมลุกโสมนั่ง จะยกขึ้นแล้วก็เขาก็จะเอนตัวลงประมาณนั้น <laughs> เอาที่สบายใจไปเนาะ แปลให้เด้อ <laughs> น้ำหายพี่น้อง ส่งใส่กระปุกแล้วน้ำหาย ต้องระวังพี่น้องกระดูกไก่ บ่มีผู้มามักหรอกอันนี้ แกงข้าวปุ้นเนี่ย รูปแดงๆอยู่หลังพี่น้องไปเบิ่ง หลานเขียนรูปยาย <laughs> แล้วก็ ผมยายพี่น้องผม <laughs> ทุกคนนะ ทุกคนจะเป็นสิโซ่เขียนให้ยายมีผมขนาด <laughs> เขียนรูปยายแกล้งกัน <laughs> ยายทุกคนเนี่ยก็ต้องมีผม <laughs> เดี๋ยวน้ำให้ เยอะ เป็นหม้อเลย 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 คนนะ อุ๊บ จวงร่วงได้บาดเนี่ยกินน้องไป สุดยอด กินผู้เดียวพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนบ่บาดเนี่ย ใส่มือนี่ ใส่มือมันจั่งแซ่บ อีก 5 มื้อพี่น้อง กลับไปงาน กินดีครับ บ่อ้วนดอกพี่น้อง ออกกำลังกายอยู่ กินมื้อละเทื่อ 5 โมงเที่ยง เวลากินข้าวสิเป็น 5 โมงเที่ยง ยามมื้อแลงก็บ่กินอีก หิมะบ่ตกพี่น้อง ที่ว่าอากาศครึ้มครึ้ม <coughs> ว่าสิไปสวนเด้มื้อนี้ เสียงหยำไหมพี่น้อง บ่อยากพากย์เลย <laughs> สุดเท่านั้น <coughs> โอ้ย ไก่ โอ้โห เป็นหยังมันเข้ากัน <coughs> ไปกินอยู่ <coughs> เดอะมอลล์คือกัน มอลล์บางกะปิ เมียบ้านยามนั้นสิไป <coughs> ย้อนอดีต กรุงเทพฯ เนี่ยอยู่บ่ได้เด้อพี่น้อง <coughs> เมียยามใดสิบ่ได้ไปดินเนอร์กรุงเทพฯ เลย มันฮ้อน เมียเดี๋ยวมาหันมาสิไปดินเนอร์แม่น้ำเจ้าพระยา ล่องเรือ ไปพักอยู่โรงแรมโนโวเทลบ่ ชมวิว ใช่ไปย่างช้อปปิ้งอยู่ประตูน้ำ ตายแอดแดดเลย ฮ้อน หายใจบ่ออก หายใจบ่ออกบัดนี้ไปท่าขึ้นรถไฟฟ้าพี่น้อง สิเป็นลมแหมสิเป็นลมเลย ฮ้อนหลาย สิเป็นลมฮาก สิฮากเจ้าปฏิฮากท้องเสียพร้อม ก็เลยบ่ได้ไปดินเนอร์ อยู่แต่ในห้อง ให้ไปถ่ายรูปแต่หม่อง ตึกเวอร์เตด <laughs> ตอนนั้นเนาะเอาหัวมา เป็นไง บุญบ่ถึงอย่างเทียบกรุงเทพ แบบว่าอากาศมันสิโอ้ย อยู่บ่ได้เลยล่ะ อยู่ได้แต่ในห้อง ขนาดเมียหน้าหนาวเลย อันเมียหน้าร้อนน่ะตาย บ่ได้ไปไสอยู่แต่ในบ้าน เวลาเมียบ้านสิบ่วางแผนเมีย หน้าร้อนเมียบ่ได้ เมียเจ้าหน้าสิเมียจักเดือนหนึ่ง อยากไปเที่ยวเชียงใหม่ ไปเชียงใหม่ก็ไป ภูเก็ต อยากไปเที่ยวภูเก็ตนะ โอ้ย ย่านแล้วพี่น้อง สายพาน แซ่บตีนไก่ กระดูกล่ะ โอเคพี่น้อง สายพันธุ์ยาแนว ปิดท้ายด้วยเพลงอ่อมกบพี่น้อง <laughs> หอมผักกะแยง ม่วนอยู่เด้เพลงข่อย <laughs> ธรรมดาเด้อ กินน้ำก่อน ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ พุ้นน่ะ กบข่อยก็เออเออเออไป ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ต้องมีเอิงนำ ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาหาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ย ผักกะแยงจักอยู่ไสน้อ พู้นน่ะพี่น้อง บ่บ้าเฮ็ดบ่ได้เด้ เอาที่สบายใจพี่น้อง มักหยังกะเฮ็ด มักกินหยังกะเฮ็ด เฮ็ดกินพี่น้องอย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สบายใจพี่น้อง พู้นน่ะ พี่น้องเอาที่สบายใจต้องยาวๆครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้ว นี่คือของแท้เด้อพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายปูนๆ